สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านเลยนะครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกท่านครับ FC ของบอสโจนะครับ รวมไปถึง FC พลังเงียบนะครับผมและก็ฝากไปถึง FC ของน้องเอมิราทุกๆ ท่านนะครับ แล้วก็ FC ของอ้ายผาแดงนะครับ นั่นก็คือน้องวายยุทธพิชัยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นเป็นพระเอก MV นางเอก MV เพลงใหม่ของบอสโจนะครับ มื้อนี้นะครับผมทั้ง Jintara Poonlarp นะครับทั้งเต๋าบ้านนานะครับ มาช่วยนะครับมาช่วยโปรโมทนะครับผมมื้ออื่นบอสเพิ่นจะปล่อยทีเซอร์เพลงฮักน้องได้สองเมาของบอสโจนะครับ 18 นาฬิกาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องให้การติดตามและก็สนับสนุนคือเก่าเด้อครับซอยกันดันนะครับให้เพลงของบอสนะครับขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งคือกันเด้อพี่น้องเด้อฝากถึง FC ทุกฝ่ายทุกแขนงนะครับ วันนี้นะครับผมทาง Jintara Poonlarp วอล์กนะครับทาง Jintara Poonlarp ทางเต๋าบ้านนานะครับบ่ว่าสิเป็นช่อง YouTube Jintara Poonlarp วอล์กนะครับ Jintara พาม่วนนะครับหรือว่าเพจของ Jintara Poonlarp นะครับทุกๆช่องทางนะครับ จะร่วมโปรโมทซอยนะครับซอยบอสนะครับร่วมพลังคือเก่านะครับร่วมพลังของ FC ของพี่ Jintara นะครับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ทุกๆด้านทุกๆฝ่ายพี่น้องครับเข้ามาร่วมโตกันคือเก่าเข้าไปซอยกันถล่มไลค์ถล่มแชร์คือเก่าครับผ่านทางสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเด้อพี่น้องเด้อสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับเป็นช่อง YouTube ของบอสโจนะครับผมเฮาสิเข้าไปถล่มช่องนั่นเด้อพี่น้องวันที่นี่นะครับเพราะว่า FC ทุกๆฝ่ายเลยนะครับทุกๆด้านเลยเพิ่นเข้ามาถล่มในช่อง Jintara แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมพวกเฮานะครับร่วมมือร่วมแรงร่วมใจครับกลับไปถล่มไลค์ถล่มแชร์นะครับในช่องของบอสโจเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้นำกันแล้วกันนะครับฝากผ่านช่องทาง Jintara Poonlarp วอล์กทุกช่องทางก็แล้วกันโดยมีเต๋าบ้านนานะครับรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับจะค่อยนะครับผมให้ข่าวกับพี่น้องแบบนี้นะครับค่อยติดตามนะครับว่าความเคลื่อนไหวจะเป็นแบบใดนะครับจะนำมาเสนอกับพี่กับน้องนะครับอย่าลืมก็แล้วกันนะครับ FC ของน้องเอเด้อครับน้องFC ของไอผาแดงนะครับผมอย่าลืมนะครับเข้ามาซอยกันถล่มไลค์ถล่มแชร์นะครับผ่านทางช่องทาง YouTube ของบอสโจนะครับสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดด้วยพี่น้องเด้ออย่าลืมนะครับผมเฮามีนัดกันมื้ออื่น 18 นาฬิกาเด้อครับผมพรุ่งนี้ปล่อยทีเซอร์ครับผมแต่ว่า MV on Air วันที่ 2 มีนาคมนี้ฮักน้องได้ 2 เมานะครับของบอสโจนะครับสุดท้ายนี่ครับฝากไว้นำกันแล้วกันนะครับฝากพี่ Jintara และน้องอุ๋งอิงสร้างบสมน้องฮักซิงเกิลตอนนี้นะครับก็ยังอยู่อันดับหนึ่งอยู่เหมือนเดิมนะครับผมฝากให้การติดตามนะครับความเคลื่อนไหวของพี่ Jintara ด้วยก็แล้วกันนะครับผมเอาละพี่น้องครับมื้ออื่นเรามีนัดกันครับเดี๋ยวเฮาพ้อกันมื้ออื่นครับผมขอบคุณครับ